I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่รายการ Monster Feel กับอ้อมลารัตน์นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะอ้อมก็พาคุณผู้ชมเนี่ยมาอยู่ที่ถนนพัฒนาการ 69 นะคะ ภายในร้านของ GEAR AUTO CAR กันค่ะ ภายในร้านเนี่ยจะมีอะไรเจ๋งๆอีกบ้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวตามอ้อมไปข้างในเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะอ้อมก็พาคุณผู้ชมเนี่ยเดินเข้ามาภายใน GEAR AUTO CAR เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าภายในนี้เนี่ยมีรถสวยๆงามๆเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ รวมไปถึงนะคะเขายังมีวิธีการแต่งรถเจ๋งๆ ที่ทำให้รถของคุณเนี่ยสามารถที่จะแบบว่าสวยสดงดงามออกไปได้เลยนะคะ แล้วเขาก็ยังได้รับรางวัลค่ะจาก HKS อีกด้วยนะคะ ว่าเป็นสำนักแต่งรถที่ดีติดอันดับของประเทศไทยเลยค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เขาก็ยังเก่งในเรื่องของ Toyota FT-86 อีกด้วยแหมอ้อมคิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยคงจะอยากรู้เหมือนอ้อมแล้วใช่ไหมคะว่าเกียร์ออโต้เนี่ยเขาจะเจ๋งขนาดไหนยังไง เดี๋ยวเดินตามอ้อมไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะและตอนนี้นะคะอ้อมก็พาคุณผู้ชมเนี่ยมานั่งอยู่กับเจ้าของโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวกับคุณผู้ชมทางบ้านเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อวีครับผม เป็น คนดูแลโชว์รูมเกียวโตที่นี่
เจ้าของโชว์รูมทำไมยังหนุ่มอยู่เลยอะคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> พี่วีค่ะที่นี่เนี่ยก่อตั้งมากี่ปีแล้วคะ
ที่นี่เปิดเป็นทางการได้ประมาณ2 ปี แต่ว่าเปิดมาก่อนหน้านี้อีกประมาณครึ่งปีครับผม แต่ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการตอนนั้น ก็ประมาณ2 ปีครึ่ง
แล้วเราเริ่มต้นมาก่อตั้งเกียร์ออโต้ได้ยังไง
คือด้วยที่ว่า ผู้ใหญ่ด้วยแล้วเขาชอบรถแล้วก็พอดีผู้ใหญ่คุยกันแล้วเห็นว่าลูกๆชอบรถเหมือนกัน ก็เลยให้มาทำตอนแรกทำเป็นโชว์รูมรถนำเข้า แต่ทำไปทำมาปุ๊บด้วยที่ว่า ชอบรถซิ่งกันก็เลย ทำทั้งนำเข้าทั้งรถซิ่งแล้วก็ service ไปในตัว
อ๋อ
ให้ครบวงจรครับ
เนี่ยจากที่อ้อมทราบมานะคะตั้งแต่เดินเข้ามาเนี่ยเห็นแต่รถสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยโดยเฉพาะ Toyota FT-86 จริงๆแล้วที่นี่เนี่ยเป็นสำนักแต่งรถเฉพาะรถรุ่นนี้อย่างเดียวเลยหรือเปล่าคะ
อืมไม่ใช่เฉพาะรถรุ่นนี้ครับ แต่ว่าเราจะโฟกัสใน FT-86 กับ BRZ เป็นพิเศษ เพราะว่าเราเป็น pro dealer ของ HKS แล้วก็มี RSR แล้วก็มี Blitz แต่ว่าหลักๆของเราคือทำพวก Supercharger ของ HKS เพราะว่าจะมีที่เราที่เดียวที่มีของ Supercharger ของ HKS ครับผม
ว้าวแล้วความพิเศษของเกียร์ออโต้นอกเหนือจากที่อ้อมทราบมามีอะไรอีกคะ
ก็มีพวกทำทุกสิ่งอย่างครับพวกเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพวก service ไม่ว่าจะเป็นรถญี่ปุ่น รถยุโรปพวก BM Benz Audi Volks ก็มี ก็เคยมี Lambo บ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับ
โอ้ค่ะยังไงวันนี้เนี่ยอ้อมต้องขอพี่วีนะคะเดินชมภายในโชว์รูมรถสวยๆได้ไหมคะ
ได้ ได้ครับเชิญไม่มีปัญหาครับ
โอเคค่ะ ไปเลยดีกว่าค่ะไปทางไหนดีคะ
โดนทางนี้ก็ได้ครับ
นี่ <laughs> เชิญค่ะ ผู้ชมค่ะจากที่อ้อมเข้ามาในโชว์รูมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะบรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลย และนี่นะคะคือ BM Series 1 นะคะ 116i ซึ่งต้องบอกว่ามีคันเดียวในประเทศไทยด้วย นี่นะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งคันค่ะสำหรับ Series 1 นะคะที่อาจจะเปลี่ยนของแต่งแล้วก็มีสีสัน ที่เพิ่มขึ้นมา คุณผู้ชมค่ะและนี่นะคะเป็นเจ้าตัว Toyota นะคะ FT-86 นะคะซึ่งต้องบอกว่า คันนี้เป็นคันที่เราเนี่ยมาเจาะลึกในร้านนี้เลยนะคะเรียกว่าสวยงามมากๆเลยนะคะขั้นต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นนิสสันสกายไลน์หล่อมากๆเลยอันนี้สำหรับพระเอกของเรานะคะในเรื่องอะไรนะ Fast and Furious และนอกเหนือจาก Toyota FT-86 นะคะ รถอื่นนะคะเขาก็มีมาโชว์ แล้วก็มีมาขายมีมาทำกันเช่นกันค่ะ อย่างตัวนี้นะคะนิสสันจุก จุกจุก คันนี้สวยไหม คนนี้สวยไหม <laughs> คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกนะคะว่าร้านนี้นะคะทำชุด kit supercharge นะคะนี่ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะของ HKS ค่ะ ชัดเจนเยี่ยมมากๆ เรามาดูคันต่อไปที่อยากจะนำเสนอมากๆเลยนะคะ เพราะมีคันเดียวในประเทศไทยอีกเช่นกันนะคะนั่นคือ BM Series 6640D นะคะ มา เปิดให้ดูด้านในเลยดีกว่า สวยงามนะคะ ตามสไตล์ของ BM อยู่แล้วก็ต้องมีความเรียบหรู และที่สำคัญเนี่ย ถ้าใครขับคันนี้จะเป็นอะไรที่เจ๋งกว่าคนอื่นนิดหนึ่งเพราะว่าไม่มีใครมี เป็นไงคะคุณผู้ชม อย่างที่บอกว่ารถคันนี้นะคะ ออกแนวสปอร์ต แต่ว่าก็สามารถที่จะนั่งได้หลายคนเฟี้ยวฟ้าว สีแดงเหมาะกับอ้อมเลย ใครมีตังค์ซื้อให้หน่อย แหมคุณผู้ชมค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับที่อ้อมพาคุณผู้ชมนะคะ ไปชมรอบโชว์รูมเลย อย่างที่บอกว่ามีแต่รถสวยๆเจ๋งๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะพี่วีคะนอกจากรถสวยๆเจ๋งๆแล้วเนี่ยที่นี่ยังมีบริการอะไรอีกคะ
ก็จะมีดูแลทุกสิ่งอย่างอะครับที่เกี่ยวกับรถยนต์
อ๋อนึกว่าเรื่องเงินอะไรอย่างงี้ไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ก็ส่วนมากจะเป็นพวก ตกแต่ง
อืม
เหมือนกับว่าซื้อปุ๊บแต่งแต่งเสร็จก็ดูแล ขัดเคลือบสีมีหมด ดูแลทุกสิ่งอย่างที่เป็นกับรถนะครับ
อ๋อก็คือว่าคือมาซื้อรถที่นี่ปุ๊บเนี่ยออกไปได้เฟี้ยวเลยนะคะเพราะว่าทั้งเรื่องของการแต่งรถประกันประเกินเนี่ยครบถ้วนเลย นอกเหนือจากที่เราครบวงจรขนาดนี้แล้วเนี่ยอ้อมยังทราบมาว่าที่นี่เนี่ยมีเจ๋งในเรื่องของ Toyota FT-86 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อยากจะทราบว่ามันพิเศษยังไงคะตรงตัวนี้
คือตัวเนี้ยเป็น เหมือนกับตัวที่โตโยต้าทำออกมาตัวล่าสุดที่เป็น2ประตู
อืม
แล้วคนค่อนข้างจะชอบเยอะแต่ด้วยที่ว่าเครื่องยนต์มันไม่ใช่เครื่องแบบแรงอะไรมากมายทาง
ค่ะ
HKS ก็จะมีพวกซูเปอร์ชาร์จออกมา
อื ม
แล้วเราก็จะเป็น เหมือนกับเป็นสำนักแต่งที่เดียวของเมืองไทยที่มี HKS Supercharger
อื
โดยเฉพาะครับ
มแล้วเมื่อกี้เนี่ยที่อ้อมได้ไปเดินดูมานะคะ นอกจากเห็น Toyota FT-86 แล้วก็ยังเห็น Subaru BRZ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมันต่างกันยังไงคะ เพราะว่าอ้อมเห็นทั้งสองตัวเนี่ยมันคล้ายกันมากเลย
คือจริงๆแล้วอ่ะไอ้86ตัวเนี้ยมันเป็นอารมณ์ที่โตโยต้ากับซูบารุทำร่วมกัน
อืม
ก็คือ FT86 ก็เป็นของโตโยต้า BRZ ก็คือเป็นของซูบารุ
อ๋อ
หน้าตามันก็เหมือนกันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยแค่นี้ครับ
ค่ะ และที่นี่นะคะ เห็นบอกว่าได้การันตีรางวัลมาด้วย มีรางวัลอะไรที่จะมา อวดคุณผู้ชมบ้างคะ
ใช่เราได้รางวัลBest Seller Supercharger ของ 2013 ของ HKS Thailand ของญี่ปุ่นด้วย
อืม ก็คือรางวัลที่
ขาย Supercharger ได้เยอะที่สุดในประเทศไทย
โอ้โหอย่างนั้นเนี่ยอ้อมขอพี่วีนะคะ
ครับผม
ไปดูความเท่แล้วก็ความสวยงามของรถในอู่กันบ้างดีกว่า
ได้ครับ
ไปเลยดีกว่าคุณผู้ชม
ครับผม